อ้าว วันนี้ ก่อนที่จะเริ่ม จริงๆแล้วคุณครูว่าจะข้ามไปแล้วนะมีอาจารย์บางท่าน ได้เมลเข้ามาแล้วก็บอกว่าคุณครูจิมมี่ขอให้คุณครูทบทวนเรื่อง หลักของตัวเลขและก็ค่า ของตัวเลขในแต่ละหลักอ่ะไปดูกัน แป๊บหนึ่งดีไหม ใครที่ อ้าวฟังก่อน ใครที่ไม่เข้าใจเลย ใครพอเข้าใจยกมือ สี่ทหารเสือครูรู้ว่าอยู่โรงเรียนไหนอะ น้องตั้งใจเรียนหรือเปล่าเอ่ยอ้าวตัดไปที่ กระดาน อ้าว รูปหล่อบอกคุณครูชอบเลขตัวไหน ตัวไหนก็ได้ค่ะเอามาหนึ่งตัวหนึ่งจำนวน เลข9ตรงนี้ดีกว่าเนาะ อ้าวนักเรียนหญิงคนนี้คนนี้คนนี้ เลข7น้องล่ะคะ เลข5เลข1อ่ะนักเรียนชายบอกว่าขอเลข8ลืมใส่เขียนอะไรลืมเขียนอะไร ลืมเขียนอะไร เครื่องหมายจุลภาคนับจาก ด้านขวามือไปทางซ้ายมือกี่หลัก1 2 3เอาแวบเลย เวลาเขียนเครื่องหมายจุลภาคอย่าเขียนก่อนให้เขียนตัวเลขก่อนและเครื่องหมายจุลภาคเขียนที่หลังอ้าว เริ่มจากหลักหน่วยเนาะ หลักอะไรคะต่อไป หลักสิบเวลาเราจะดูหลักต่างๆเราต้องพูดจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะต่อไปหลักอะไรคะ ร้อย ต่อไปหลักอะไร ใครไม่พูด ใครไม่พูดใครไม่มองจอทีวี จะให้ตาแฉะ หลัก พัน ต่อไปหลัก นี่พูดก็พูดนะมีคนเขียนคำว่าหมื่นผิดอยู่นะ ตัวนี้จะต้องเป็นตัวอะไร นอหนูเป็นมอม้าจะอ่านว่าหมื่นได้ไหม ไม่ได้อ้าวทีนี้จะใส่ตัวเลขลงในแต่ละหลัก เอาใครอยากเขียนมั่ง อ่ะ ลูกชายเนี่ยน่ารักมาก เอาน้องเขียนตัวเลขเลย8อยู่หลักอะไรคะ หน่วย เอาอีกคนนึงเอาวิ่งออกมาอ่ะมา ดึงอยู่หลักอะไรคะ หลักสิบเอาใครอีกเอาออกมา5อยู่หลักอะไรไม่พูด5อยู่หลักอะไร ดังๆ5อยู่หลักอะไร หลักร้อย ต่อไป ถ้าเขียนตรงนี้จะไม่เขียนเครื่องหมายจุลภาคค่ะ ต่อไปเหลือ7อยู่หลักอะไรตอบพร้อมกันดังๆ1 2 3หลักพัน อาภาสกรลูกชายคุณครู รักมากคนเนี้ย รักมากมาย อาภาสกร9อยู่หลักอะไรคะ
หมื่นครับ
หลักหมื่น ครบหรือยัง ครบแล้ว หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแต่เวลาอ่านต้องอ่านจากข้างหน้ามาข้างหลัง เช่น 97,518 ถูกไหมถูกนะและเวลาเขียนในรูปของการกระจายก็ 97,000 บวก500บวก10บวก8เข้าใจยังเนี่ย เข้าใจแล้วอ้าวจบข่าว สี่ทหารเสือถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยต้องส่งมาที่ไกลกังวลนี่แหละเข้าใจแน่ ติวตัวต่อตัวเอาละค่ะช่วงนี้เราไปดูแบบรูปและความสัมพันธ์ของจำนวนกันดีกว่าเนาะ เอา คุณครูมีกระดาษเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูกัน ขออาสาสมัครสัก2 คน นักเรียนอย่าบังกล้องสิคะ อ่ะ นี่แหละนี่แหละตัวเองอยู่ข้างๆคุณครูนี่แหละ อยู่คนเดียวแล้วรู้สึกจะเหงาเหงาไงไม่รู้ ตอนนี้จะเป็นภาระของพี่ช่างกล้องจับภาพ อันนี้ยังอันนี้ยังเอ้าบอกว่าให้มาช่วยนี่ไม่ได้มาช่วยเลยเหรอตัวเอง ฮะเอาหยิบเอาไปกองรวมกันอันไหนที่เหมือนกันก็กองรวมกัน ช่วยหน่อย อ่ะ เอาละ เมื่อวานเราเรียนถึงการนับ เพิ่มใช่ไหมคะทบทวนหน่อยดีไหม เอาเพิ่มทีละ 3จากศูนย์ที่ไม่มีอะไรเลยนะตรงเนี้ยใช่ไหมคะ นับเพิ่มครั้งที่1 3อ้าวตอบ ครั้งที่2
6
เท่าไหร่แล้ว ใครไม่ตอบ ท้ายอยู่ข้างท้ายนะมานี่มานี่ชื่ออะไรนะมา ออกมาเลย มายืนใกล้ๆคุณครูเร็ว หล่อแล้วยังต้องฉลาดใช่ปะ นะต้องคุณครูสวยคุณครูก็ยังนั่นเลยสอนเด็กเก่งด้วย นับเพิ่มครั้งที่3
9
เท่าไหร่ ใครว่า6เมื่อกี้อ่ะ
พงศรักษ์
ตัวเอง อ้าวเอาใหม่ครั้งที่4
2
ครั้งที่5
5
เก่งจังเลยอ่ะ เอาอีกทีแล้วกัน
8
แสดงว่าเวลาคิดนักเรียนก็จะบวกไปทีละเพิ่มทีละ3ใช่ไหมคะบวกอีก3บวกอีก3บวกอีก3อะไรเพิ่มกันเรื่อยๆทีนี้ถ้า18นับลด ครั้งที่1เหลือเท่าไหร่
15
ทำไมเก่งจังครั้งที่2
12 19
ใครว่า19 9เอาลดครั้งที่3อีก นี่แหละเราจะเรียนกันวันนี้แหละอ้าวเอาใหม่3ไปแล้วนะ
4
จากที่ไม่มีอะไรเลยนะคะตรงนี้ก็คือ0นะ นับเพิ่มครั้งที่1 4
4 8
ต่อไปครั้งที่ เท่าไหร่คะ
ครั้งที่สาม
3เท่าไหร่คะ
12
12ครั้งที่ 4โอ้
16
มีคนพูดข้างๆคุณครู4 4 16เก่งมากนะคะเพราะว่าน้องเอาเรื่องการคูณมาสัมพันธ์กับการบวกการนับเพิ่มครั้งละเท่าๆกันก็คือการคูณนั่นเอง ต่อไป
4 5 20 20
เท่าไหร่คะ
20
20เอาแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะเต็มโต๊ะทีนี้จะนับลดจาก20ลดครั้งที่1ครั้งละ4เหลือเท่าไหร่
16 8 4 0
ง่ายไหม
ง่าย
ง่ายจังเลยเอา3ไปแล้ว4ก็ไปแล้วเอา5ดีกว่า ไม่มีอะไรเลยนะในนี้แสดงว่าจาก0นับเพิ่มครั้งละ5
5
นี่ใครบอกง่า ง่าได้ไงอ่ะ <laughs> แกล้งไม่ใช่แกล้งแกล้ง ใครไม่พูด จะให้น้ำลายเน่า พูดกับเพื่อนก็ปากเหม็น
5
ครั้งที่3เลยนะ
20 25 30 35 40
พอแล้วเต็มโต๊ะแล้วรู้สึกว่า <laughs> จะไม่พอ40นะคะจาก0นับเพิ่มครั้งที่1 5ครั้งที่2 10 15 20 25 30 35 40ทีนี้จะลดและครั้งละ5จาก40เอาออกทีละ5ใครไม่พูด นั่งตัวตรง มือวางไว้ที่ตัก จาก35
30
เอาออกอีก5
25 20 15
งงไหมใครงง ไม่งงนะคุณครูหยิบออกก็คือนับลดไง ใครตอบแบบนี้ทุกครั้งเลยยกมือปลายทางด้วยปรบมือให้ตัวเองค่ะรับไปเลย 1,000 คะแนน ทีนี้เอาทีละเท่าไหร่เนี่ย 50ไหวไหม ไหวไหม จากที่ไม่มีอะไรเลยบนโต๊ะเนี้ยครั้งที่หนึ่ง เพิ่มเอาเพิ่มก่อนนะครั้งละ50 50นะคะ50อย่าเพิ่งที่แกะยังไม่ออกเลย <laughs> ครั้งที่สองเท่าไหร่คะ100
150
150ไม่มองอีก
200 250 300 350
350นะ <laughs> เอาต่อตรงนี้แล้วกันอ่ะเท่าไหร่คะ
400
400
450
เก่งมาก
5
เอาแค่นี้พอดีกว่าเดี๋ยวจะเยอะเกินไปเดี๋ยวจะงงสี่ทหารเสือ ห้องนั้นมีอยู่4คน50จากที่ไม่มีอะไรนะเพิ่มครั้งละ50 50 100 150 200 250 300 350 400 450 500อ้าวทีนี้นับลดทีละ50เหลือเท่าไหร่
450
450ใครตอบแบบนี้บ้างยกมือ รับไปเลย100คะแนน จาก450หยิบออกอีกเหลือเท่าไหร่400เอาอีกเอาออกอีก
350
350
300 250 200 150 150 0
อุ้ยเก่งจังเก่งจังอ้าวต่อ นี่เท่าไหร่เนี่ยดูซิช่วยกันดูซิเท่าไหร่ ช่วยกันดูซิเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ25ไหวไหม25ไหวอ่ะ นับเพิ่มครั้งละ25 25จากที่ไม่มีอะไรเลยเพิ่มครั้งที่หนึ่ง25ครั้งที่สอง
50
50ครั้งที่สาม75 100
175
125ต่อไป
170
150ต่อไป
175
175
200
200เอาพอก่อนเดี๋ยวจะงงคุณครูจะนับลดจาก200เอาออก
275
ออก25ก็เหลือ 275เอาออกอีก25เหลือ
75
เท่าไหร่100
5
อะไร150เอาน้องดูใหม่สิ เอาน้องดูใหม่ นี่ก็100 200 300 400ใช่ป่ะ เนี่ย อ๋อเดี๋ยวก่อนคุณครูเริ่มงงแล้ว5อันนี้25 25ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น100 125 150 175 200เอาออกก็จะเหลือ100เท่าไหร่คะ
75
เอาออกอีก
150
เอาออกอีก
125
125
175
เก่งมากค่ะ100ค่ะ100เหลือ75
50
50
เหลือ25
เก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วย เอาละช่วงนี้ไปดูในสไลด์ต่อกันเลยค่ะ แบบรูปและความสัมพันธ์ที่ลดลงทีละ3จาก19อ้าวดูในจอทีวีนั่งตัวตรง1 2 3แอปแบล มองที่ทีวียัง จาก19อ้าวพอแล้วเอามือลงเอาออก3ลดทีละ3เหลือเท่าไหร่คะ เมื่อ16จาก16ลบออกอีก3เอาอีก3เหลือเท่าไหร่คะ13เก่งมากค่ะจาก13ออกอีก3เหลือ10จาก10ลดอีก3 7ยังสับสนอยู่เอาละพอแล้วพอเข้าใจยัง ทีนี้ลดลงทีละ4ทีละ4จาก19นะคะออกซะ4เหลือเท่าไหร่คะ15เก่งมากค่ะจาก15เอาออกอีก4 11เก่งมากค่ะคิดตามคิดตามนะ จาก11เอาออกซะ4เหลือเท่าไหร่คะ7จาก7เอาออกอีก4ก็จะเหลือ3พอเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจนะคะทีนี้ลดลงทีละ5ดีกว่า ลดลงทีละ5จาก60ก็จะเป็น55ลดอีก5ก็จะเป็น50ลดอีก5ก็จะเป็น ลดอีก5ก็จะเป็น ลดอีก5ก็จะเป็น ลดอีก5ก็จะเป็น30 20อะไรจ๊ะ ต่อไปลดอีก5ก็จะเป็น ลดอีก5ก็จะเป็น ฝึกคิดลองทำ